ได้ใช้บริการแล้วนะคะเขาเปิดให้มี มีผอแต่ละรุ่นอยู่นะคะ
マルシェ、海の市。
เข้าเข้าเป็นเข้า น่ากินสุดๆไปเลย ทานข้าวกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวของญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศประมาณ แปด องศา วันนี้ก็เป็นวันหยุดของคุณพ่อบ้าน ตูนก็จะพาทุกคนไปตลาดปลาอีกเช่นเคยนะ เพราะว่าตูนกะว่าจะไปซื้อปลาอะไรพวกนี้มาทำอาหารนะ เพราะตูนรู้สึกว่ามันถูกกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วตูนอยากไปเดินด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรเลย เพราะตูนชอบไปเดินตลาดปลานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันที่ตลาดปลานะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่ตูนทำวันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะ เพราะตูนอยากกินอะไรแบบ ง่ายๆมากๆอ่ะ คืออยากมาก คือมีเมนูในหัวแล้วแหละ โอเคไปกันค่ะ วันวันนี้ก็คือ ฟ้ามืดครึ้ม จี้จังกันแล้วกัน
No, no, no. When we do fishing.
สวย วันนี้
Oi, oi, cannot enter from here.
รถเยอะ ฮะเขามาทำอะไรกันอ่ะ
I don't know.
วันนี้รถเยอะมากเลย เขามาทำอะไรกันอ่ะ อากิบอกต้องมีงานอะไรแน่ๆเลย แถวละแวกนี้เพราะรถเยอะมาก วันนี้จะมีของไหม
ไม่มี
ไม่มี วันนี้ทุกคนตลาดที่ตุนมาประจำอ่ะไม่เปิดนะคะ เปิดแต่ว่าไม่มีอะไรเลย แต่ว่าที่ที่ตุนผ่านเมื่อกี้
อืม
เขาติดป้ายว่าสีตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือนมีงานอีเวนต์เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไร เพราะร้านหายไปสองร้านอาจจะย้ายไปอยู่ตรงอีกที่หนึ่งอะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามีอะไร เพราะว่า เนี่ยรถเยอะมากเลยทุกคนเนี่ย ที่เนี่ยรถเยอะอะเขามีงานแน่ๆเลยแต่ตุนไม่รู้ว่างานอะไรนะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เช็คข่าวสาร เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรน่าสนใจไหม
No.
เราเดินโดยที่เราไม่รู้นะคะว่า อะไรยังไง เดี๋ยวเราเช็คก่อน เช็คข้อมูลก่อน เดินตามตามเขาไปทุกคน
I don't know.
เดินตามเขาไป เขาถือถุงมาจากไหนเราก็เดินตามฝั่งนั้นนะ <laughs> ทุกคนเราได้ความแล้วนะคะ เขาบอกว่าวันนี้มีอีเวนต์นะคะ ตรงโรงเรียน จะมีแบบพวกซีฟู้ดอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ตรงไหนนะ นี่ใช่ไหม สองใช่ไหม
Yeah.
อันนี้
Ah, this one, this one. Me,
อาคารตรงนี้นะคะ
me, me. Can you see?
เป็นอาคารตรงนี้ นี่ ใหญ่ๆตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ เขามีรถรถบัสด้วยนะ แต่อากิบอกว่าเดินไปดีกว่า ออกกำลังกาย ออกกำลังกายไปอีก <laughs> วิ่งทำไมก่อน หนาว
Yeah.
ทุกคนเมื่อกี้ตุนเจอผู้ดูแลที่โรงเรียนด้วยนะ อยู่ดีๆก็เจอ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง เป็นบรรยากาศ
Craft and Ma Marché. 海の市。
โอ้ มีฟิกด้วย
Oh, oh, it's the event of อะไรนะ Kasaoka City.
อ๋อ
Oh, oh, oyster.
หอมมาก
うん。
เอา เอา อันนี้เอา
You should buy.
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อ อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะคะ
Finish แล้ว Pizza.
พิซซ่า and this one some drink
Oh, it's beer เหรอ
คาซาโอกะซิตี้เหรอ
Near カサオカ。
ニンニクと油入れていただいて、で、で、炒めるだけ。
ไม่รู้ん
ตรงนี้นะทุกคนเราซื้อกุ้งกับปลาหมึกมา คือของอย่างอื่นคือหมดแล้วอะตลาดวายแล้วเราไม่รู้จริงๆว่ามีอีเวนต์นี้ เดี๋ยวเราลองกินกันนะ ทั้งหมด แปดร้อย เยนนะคะ ปลาหมึกทอด อร่อย กุ้ง อืม เอบิอร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมาก อุ้ย มิมิอิกะใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นมิมิอิกะนะทุกคน อร่อย
Close already.
อ๋อ อันนี้เป็นโรงเรียนเก่านะคะ อันนี้เป็นห้องของคุณครูเก่านะ
Super old and Japanese
อืม อันนี้เป็นโรงเรียนเก่าๆเลยนะทุกคน
school.
เพราะว่าปิดแล้วไม่ได้ใช้บริการแล้วนะคะ เขาเปิดให้ให้คนปกติ
It's the school president, school president room.
อ๋อ อันนี้ห้องผอโรงเรียน เปิดได้ไหม
But นี่ all
โอ้
but ไม่ได้ enter ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อืม
มีมีผอแต่ละรุ่นอยู่นะคะ
อืมอืมอืม And library. But now no.
อันนี้เป็นห้องสมุดเก่า
Student อะไรนะ art.
โอ้ อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนที่เคยเรียนนะคะ เลิศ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 
Beautiful school. It's hall for do something activity, but cannot enter.
อันนี้เป็นห้องสำหรับไว้ทำกิจกรรมนะคะ เหมือนห้องห้องทำกิจกรรมอะทุกคน เหมือนหอประชุมปะตุนห้องโถงเออประมาณนี้ วันนี้เข้าไม่ได้นะคะ เขาบอก staff only ข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ โอเค จบ เดี๋ยวเราไปดูอาคารอื่นกันนะคะ ว่าเป็นยังไง あ、自分がอ๋อ อากิบอกว่า น่าจะมีคนเช่าพื้นที่โรงเรียนเก่าทำอันนี้
Maybe no. <laughs> Maybe no, it's different. Shiru. Oh, what? ใช่ใช่
จริง
it's factory and here production.
ไอ้นี้ทุกคน โอโลดอะโรงเรียนนี้เปิดพื้นที่ให้คนให้อันนี้กันนะคะ โรงงานทำกระเป๋ากับทำหมวกมาใช้พื้นที่นะคะ เขาก็ล็อกไม่ได้ให้เราเข้าเข้าไปข้างในนะคะทุกคน โอ้ดีอะได้ได้ใช้พื้นที่อะทุกคนเกือบทุกห้องอะเขาเช่าทำมีร้านเช่าเอาไว้ทำอย่างนี้นะคะ งานหัตถกรรมเลิศมากอะงานอาร์ตอะโรงเรียนนี้ใช้พื้นที่แบบขนาดปิดไปแล้วอะยังทำประโยชน์ได้คือเลิศนะอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่ they using as office ใช่ไหม
ใช่
จริงนี่นี่
เนี่ยตรงนี้เป็นห้องของบริษัทนี้นะคะ เป็น Graphic Web Interior Design โอ้ย อันนี้เป็นด่านฟ้าโรงเรียนของญี่ปุ่นนะทุกคน เคยเห็นแต่ในการ์ตูนเนาะ ได้สัมผัสของจริงแล้ว ทุกคนถึงแล้วนะคะ ตอนกลับเรานั่งรถตู้กันกลับนะคะ รถตู้บริการฟรีนะ ดีจัง เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ซื้อปลากันจริงๆสักที หนาวมากเลย ไอเนี่ยตุนซื้อปลาทูมาแบบเอ่อเกรดซาชิมิเลยนะคะ อันที่ สามารถกินสดได้นะคะ อันนึงตุนจะทำแบบทอดนะ เพราะตุนอยากกินปลาทูแกะทอด เอ่อราดพริกน้ำปลานะคะ แล้วก็อีกอันนึงคุณพ่อบ้าน request มาว่าทำเป็นพล่าปลาทูนะคะ ก็คือยำปลาทูสดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน เพราะคุณพ่อบ้านบอกว่าอุตส่าห์ซื้อเป็นเกรดซาชิมิมาเอาไปทอดเสียดายของ อันนี้ตุนทำการเอาไส้เอาทุกอย่างออกแล้วนะคะ แล้วก็มีการขอดเกล็ด ไปบางส่วนแล้ว เราจะทำการแล่นะคะ แล่ก็ไม่ยาก เคยสอนไปหลายรอบแล้ว วิธีการแล่ ก็แล่ เลาะติดฝั่งก้างทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นกัน จากนั้นก็ แล้วก็เลาะนะคะ โอเค ประมาณนี้ นี่ เกลี้ยง เลาะก้าง อย่างตรงนี้มีก้างติดมาตรงท้องเรา ก็เอาออกเลยนะคะ เพราะว่าก้างเขาแบบอันตรายมากนะ ก้างปลาทูอะ เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็แข็งมากๆเลยต้องระวังนะ ต้องเช็คดีๆเลย ทำการลอกหนัง ก็ หั่นตรงหางตรงนี้นะ แต่ว่าอย่าหั่นขาดนะ ให้เหลือพื้นที่หนัง แล้วก็ เลาะนะคะ เนี่ยหนังก็จะออกมาง่ายมากเลย ก็จะเหลือหนังไว้บางส่วน ถ้าเราไม่ชอบเราก็ ตัดออก ประมาณนี้ แล้วแล้วก็ ก้าง แกนกลางนะคะ เอาออกเลย หั่นเป็นขนาดที่เราต้องการเลย อันนี้เดี๋ยวตูจะซอยเป็น ชิ้นเล็กๆ เพราะว่าจะได้เข้าถึงเครื่องนะคะ เวลาเรา ยำหรือพล่า จากนั้นก็ทาเกลือ เคล็ดลับการทอดปลาให้ ต้องไอ้นี้นะทุกคน ต้องซับน้ำให้แห้งนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำมันกระเด็นแล้วแล้วปลาจะไม่กรอบ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ทุกคนเอาขึ้น เราจะมาทำน้ำจิ้มสองแบบนะคะ แบบซีอิ๊วกับแบบน้ำปลา แบบน้ำปลาก็ เริ่มแรกก็ใส่น้ำปลาเลย แล้วก็น้ำตาล หนึ่งช้อนชา น้ำปลาตุนกะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ตุนจะใส่น้ำหอมดองลงไปด้วย มันจะกลมกล่อมทุกคน ถ้าใครอยากได้เปรี้ยวนิดนึงก็ใส่มะนาว อันนี้ตุนใช้ใช้ส้มซูดจินะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวพอ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนรสชาติมาก ใส่พริกกระเทียมเราลงไป ตูนทำไข่ดองไว้ตูนก็เลยเอาน้ำที่หมักไข่ดองอะมาต้มนะคะทุกคน สูตรไข่ดองตูนอะที่ทำน้ำไข่ดองตูนทำหลายรอบแล้วนะ ตูนก็เลย ไม่ได้ถ่ายตรงนี้ ไอ้นี้ นะคะ ส่วนผสมก็จะมีมิริน สาเก โชยุ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย ก็ ใส่พริกลงไป ใส่กระเทียมลงไป เนี่ยเอาไว้กินกับไข่อร่อย ซีอิ๊ว เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำดอง เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำพล่ากันนะคะ ใส่ น้ำตาล หนึ่งช้อนชา น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่ง ก็ ส้มซูดาจิ ใครจะใช้มะนาวหรือเลมอนก็ได้แล้วแต่เลย แต่ส้มซูดาจิอ่ะ คนญี่ปุ่นเขาชอบกินกับปลา พวกปลาทู ปลาซันมะอะไรพวกนี้ทุกคน มันเหมาะกับปลาประเภทพวกนี้นะคะ
何ですか？
ใส่ผักต่อลงไปก็มีหอม สะระแหน่ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกนะคะ โอเค ราดเลย จากนั้นตุนเอาปลาที่ทอดมาแกะนะคะ วิธีการแกะก็นี่ล็อกข้างๆนะคะ จะมีก้างข้างๆแบบนี้ กรอบจนแบบ กรอบจนก้างกรอบแบบนี้เลย อืม นี่นะ ที่เลาะ ไข่ดองซีอิ๊วที่ตุนทำไว้นะ เคยทำสูตรหลายรอบแล้ว ลอง search ดูเนาะวิธีทำไข่ดองซีอิ๊วตุนทำไว้แล้วจริงๆหลายรอบ โอเคก็ใส่ โอ้โหทุกคน น่ากินมาก น่ากินสุดๆไปเลย โหย อาหารวันนี้นะคะก็เป็นข้าวปลาแกะแล้วก็พริกน้ำปลาตัวนี้เป็นผักดองตุน ตุนต้มน้ำหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ยำปลาทู หรือพล่าปลาทูนั่นเอง แล้วก็แตงกวาพันเล็กนะ ที่เขาเอาไว้ดองนะทุกคนแล้วก็ สาหร่ายที่ทานสดได้นะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน ทานกันค่ะทุกคน อืม
うん、美味しいですね。
おいしい。
刺身 is better. ใช่ไหม No?
Fry better for me.
うん。
Japanese has this menu แล้ว
うん。あります。
หรอ
うん。なめろうใช่ไหมนี่นี่
อ๋อใช่ใช่คล้ายคล้ายคล้ายค่ะ วันนี้ตอนที่ตูนกำลังเดินไป ตอนตูนกำลังเดินไปอันนี้นะ โรงเรียนที่ตูนพาทุกคนไปดูอะตูนเจอผู้ดูแลโรงเรียนทุกคน ผู้ดูแลโรงเรียนภาษาที่ตูนเรียนอะ <laughs> ตอนแรกตูนมองไม่เห็นหรอกเพราะตูนสายตาสั้นทุกคน ตูนไม่ได้ใส่แว่น ตูนจะใส่แว่นแค่เฉพาะตอนตูนเรียนหรือตูนออกไปข้างนอกไปแบบห้องสมุดอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่า เอ่อโอซุกิซังทักตูนมาแต่ไกลเลย <laughs> ตูนซังตูนซังอ่ะตูนก็แบบตกใจนั่นแหละเพราะตูนก็บอกว่าตูนน่ะไม่รู้ว่าเขามีอีเวนต์กันตูนแล้วตั้งใจมาตลาดปลาแต่เห็นทำไมวันนี้คนมันเยอะจังเลยคนเยอะปกติอะปกติก็มีคนที่มาตกปลาแต่ว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ทุกคนอ๋อทุกคนว่าทำไมคนมารถเยอะมากอะลานจอดรถเต็มหลายหลายลานมากเลย โอซุกิซังก็อ๋อมีงานโรงเรียนสนุกดี แต่เขามากันตั้งแต่เช้าไงทุกคนแต่ตูนอะมาเริ่มวายแล้ว <laughs> ตอนตูนมา อันนั้นก็ขายหมดแล้ว อันนี้ก็ขายหมดแล้ว คือบูธก็ใกล้จะปิดแล้วด้วย <laughs> ก็เลยได้เท่านั้นนะที่ที่ทุกคนเห็นอะตูนถ่ายได้เท่านั้น เดี๋ยววันหลังถ้า ถ้าเมืองนี้มีอีเวนต์อีกอะเดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคน เผ็ดนะแต่หนวดนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
Only only
อืม แบบนี้ก็อร่อย
อืม
อันนี้ แล้วตูนก็ไปร้านโอบันยากิต่อนะคะ คุณลุงคือใจดีมาก ประวัติคือยาวอะถ้าให้เล่าอะก็คือตอนที่ตูนย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นประมาณเดือนหรือสองเดือนอะตูนทำการสำรวจเมืองตูนอะด้วยตัวตูนเอง <laughs> ตูนอะชอบเดินแล้วก็ปั่นจักรยานสำรวจทุกคน แล้วแบบไปเจอร้านนี้ทำไมคนพื้นเมืองมาต่อมาต่อคิวซื้อกันเยอะจังเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมาทราบว่าเป็นโอบันยากิ วันนั้นยังไม่รู้เลยนะว่าตอนตอนนั้นนะเขาขายอะไร ตูก็เออซื้ออยากลองเข้าร้าน local นะเพราะเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวแล้วก็ชอบเข้าร้าน local อยู่แล้วอ่ะ ตอนที่ตูนไปไต้หวันอะตูนก็จะไปร้านที่ ไม่ใช่ร้านอยู่ใน guidebook อะทุกคนเป็นร้านแบบ local จริงๆอะไม่ได้อยู่ในหนังสือแนะนำอะไรประมาณเนี้ยตูนชอบประมาณนั้นมากๆนะคะ ตูนก็เลยเข้าไปเข้าไปก็เจอคุณลุงคุณลุงแบบ nice แล้วก็ friendly มากแต่คุณลุงเขาจะคุยเสียงดังเป็นคุณลุงตัวแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะคุณลุงโอบันยากิใจดีมากตูนก็เข้าไป ตอนนั้นตุนฟังญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเลยคุณลุงเขาก็คุยภาษาญี่ปุ่นกับตุนตุนตอบภาษาอังกฤษ แต่ตูนอะทำภาษามือว่าตุนเอาเท่านี้เท่านี้ คุณลุงก็บอกว่ามีครีมมีอังโกะอังโกะตุนรู้ ครีมตุนก็รู้ตุนก็เลยอ๋อรู้ว่าตุนแล้วตุนก็สั่งคุณลุงเอาอย่างละสองใช่ไหมอืม แล้วก็เท่าไหร่ตอนนั้นอะเท่าไหร่อะตุนนะฟังเป็นตัวเลขออกแล้วอะไรประมาณนั้นอะก็เลยก็เลยพอสื่อสารได้เนาะอืมแล้วคุณลุงก็จำตุนได้คุณลุงแถมให้ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลย เชื่อไหมทุกคน แถมให้ตุนอะแกแบบประทับใจมากเลยที่ชาวต่างชาติแบบเข้าหาคนแบบคนแบบในชาวบ้านพื้นบ้านอย่างเงี้ยแบบร้านแบบเนี้ยแกบอกว่าน้อยน้อยครั้งมากเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วแกก็จำตุนได้แม่นแล้วหลังจากนั้นตุนก็พาไปกับอากิอย่างเงี้ยไปกับอากิแกก็จะคุยกับอากิแกก็บอกเนี่ยจำได้แม่นเลยว่า แกก็ถามว่าทำไมตุนถึงเข้าไปตุนก็เลยบอกอากิว่าเนี่ยเห็นคนเยอะก็เลยลองเข้าอะไรประมาณเนี้ยแกก็แบบแกก็แบบประทับใจอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนแล้วทุกรอบที่ตุนไปคุณลุงก็จะแถมให้วันนี้แถมให้สองรอบ แล้วคุณลุงก็จะลดให้ตุนตลอดเลย คุณลุงคุณลุงสวนมะละกอเหมือนกัน คุณลุงสวนมะละกอตุนก็ ไม่เคยถ่ายสวนมะละกอมาให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเกรงใจคุณลุงท่านเขานะคะ เพราะคุณลุงทั้งแถมทั้งแจกให้ตูนทั้งทั้งมะละกอทั้งฝรั่งตูนก็แบบไม่อยากไปแบบเอ่อละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขามากเนาะอารมณ์ประมาณนั้นอะอ๋อแต่ว่าคุณลุงแล้วคุณลุงก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เอ่อ เออแม่ยายภรรยาเสียนะคะ คุณลุงต้องรีบปิดร้านอะไรประมาณนี้ก็เลยคุยกับพวกเราได้ไม่นาน เราก็แสดงความเสียใจกับคุณลุงไปเนาะทุกคน แต่เชื่อไหมว่าคุณลุงอ่ะเป็นเป็นญี่ปุ่นคนแรกเอาเป็นเป็น จะพูดยังไงเป็นเพื่อนรุ่นพี่คนแรกเลย ในญี่ปุ่นของในญี่ปุ่นอ่ะที่ทำให้ตุนรู้สึกว่าตุนเปิดใจให้กับคนญี่ปุ่นเนาะแล้วตุนก็ไม่กลัวที่จะเข้าร้านร้าน local local แบบนี้อ่ะไม่กลัวเลยอ่ะแบบเพราะว่าหลังจากนั้นตุนก็เข้ารัวๆเลยเพราะคุณลุงแบบ nice มากแล้วแล้วมาเจอคุณลุงสวนมะละกอเจอคุณป้าร้านคาเฟ่อย่างเงี้ยแล้วมาเจอคุณลุงร้านอาหารปลาร้านเอ่อตลาดปลาอีกอะแต่ละคน nice มาก friendly มาก อาจารย์ตูนแต่ละคนก็น่ารักมากเลยอะ
ようかな天の神様の言う通り。アップのアッププあ、大判焼きや。
อร่อยมากหนึบๆอร่อย
I take one for tomorrow.
อืมอืมโอเค ทุกคนตูนขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ วันนี้ก็จบวิดีโอเท่านี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ